คำว่าจิตจำนงมุ่งมงมุ่งตั้งมั่น
วันที่สี่เดือน เอ่อวันนี้วันที่ห้า
นะครับ
วันที่ห้าเดือน
ก็ ในส่วนนี้ก็ฝาก
เอ่อมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
นะครับ ทุกคน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พระคุณเจ้าท่านก็ทำหน้าที่ของความเป็นพระ
ขณะนี้ก็เป็นงานบุญพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมที่วัดดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เป็นคุณ เป็นสักยบุตร เป็นบุตรของพระศาสดาเป็น
ซึ่งปีนี้ก็มีพระ
ผู้ดำรง
มาอยู่ปริวาสกรรมหนึ่งร้อยสิบสี่รูป
ในการที่ ช่วยพระศาสนานะครับ
แล้วมีพ่อขาวแม่ขาวก็อยู่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบ
เรียกว่า
ท่านด้วยกัน
พระคุณเจ้า
วันนี้ก็มี
ที่เราให้ความรบความเคารพให้ความศรัทธา
ญาติโยมชาวบ้านต่างๆได้มาถวายความอุปถัมภ์ เห็นอยู่นี้ก็ท่านพระอาจารย์พระครูนะพระครู
ท่านได้ภิกขาจาริกได้ออกรับบิณฑบาตโปรดเวไนยสัตว์
ยตมปานีเจ้าอาวาสนะครับ ได้จัดงานปริวาสกรรมทุกปี
ใน ในวัฏฏะสงสารชีวิต
อันนี้ก็มีโยมทายกสากลชอบเกื้อ
ของมนุษย์ยังมีเวียนว่ายตายเกิด
แล้วก็โยม
มีกิเลสมีกรรมมีวิบากอยู่
เรศพรมสัง
นะครับ
แล้วก็มีโยมพ่อปุ่นวังคู่กลางโยมบอรอเจียมกลาง
ยังมี วัฏฏะ ยังเวียนว่ายตายเกิดมีวัฏฏะ กิเลสกรรมวิบาก
โยมแม่ยวนฝอยจองหอแม่ทองม้วนกลางนอก
เมื่อเรามีชีวิตอยู่นะครับ เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏฏะสงสารของชีวิต
แม่สีนาคเต็งกลาง
แต่พระคุณเจ้าท่านได้เห็นแล้ว
มาร่วมทำบุญกุศลในงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม
ท่านได้เห็นวัฏฏะ
ในปีนี้
ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย
งานก็เริ่ม
ท่านได้เห็นแล้วนะครับ
ก็เหลืออยู่อีก วันสองวันก็จะออก พระก็จะออกจากการเข้าอยู่ปริวาสกรรมแล้ว
ท่านเห็นความแก่ความเจ็บความตายความมรณะ
อันนี้ที่วัดหนองฟานก็มี
เวทเวทนาของชีวิต
พระอาจารย์สมชิดปัญญาทโรปัญญาวโร
เราเกิดมาทำไมจะต้องแก่ทำไมจะต้องเจ็บทำไมจะต้องตาย
มาร่วมเข้าอยู่ปริวาสกรรมด้วย แล้วก็
ให้เราเวท
นี่บริเวณสถานธรรม ลานบุญลานธรรมวัดดอนขวาง
ตายกลายเป็น
วัดดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
แต่ก็ตาม มากันทีไปวันนี้ก็
ซึ่งปีนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรเหมือนทุกปี
นะครับ
ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่โครงการปฏิบัติธรรม
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียาจกวัดที่คน
งานปฏิบัติธรรมพระก็อยู่ปริวาสกรรม
ตาย ไม่มีใครหนีความ
ก็มีผู้มีศรัทธามาร่วมทำบุญสร้างกุศลมากมาย
ตายไปได้ ความตายมองอยู่ข้างหน้า
หลายด้านด้วยกันนะครับ
นึกถึง
อาจารย์สาโรจน์อยู่ไหนวะเนี่ย
นึกถึงความตายสบายใจ
อ้าวสาธุครับ
เพราะมันหักลักหักหลง
อันนี้
เราจะ
อืม อาลำโพงเลยมาพวกเรา
เราจะได้เห็นสัจธรรมของชีวิต
ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนด้านทิศตะวันออกของวัดก็เป็นโรงเรียน อ่าโรงเรียนวัดดอนขวาง วันนี้อาจารย์สาโรจน์อาจารย์ปรเมศก็มาแล้วนี่มาจากไปอยู่ปริวาสกรรมวัดหนองฟานแล้วก็มาที่วัดดอนขวาง อาจารย์สาโรจน์ก็อยู่ที่วัดหนองฟานเรียนบาลีสอบบาลีเสร็จแล้วรอแต่ฟังผลนะปีนี้แผ่เมตตาให้กรรมการแม่กองบาลีสนามหลวงด้วยครับ
ให้สวยงาม
จะได้สอบผ่านนะครับอาจารย์แก่นก็มาด้วยนะครับพระอาจารย์แก่นวัดนนท์มะเกลือนะครับ
ให้มีปัญญาเหมือนดังพระสารีบุตรให้มีฤทธิ์เหมือนดังพระโมคคัลลานะ
โมทนาสาธุครับ
ให้มีโค เหมือนท่านท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ให้มีโชคลาภเหมือนดังพระสีวลี ให้หายจากโลภีมั่งมีเหลือกินเหลือใช้ตลอดไป ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ ไม่ได้เอา นรกมาขู่ไม่ได้เอาสวรรค์มาล่อแต่ว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิต
โรงเรียนปิยศึกปิยศึกษามัธยมวัดดอนขวาง
เป็นสัจธรรมของชีวิต แต่ท่านก็ลองปู่ย่าตายายก็ลองดูชีวิตเราก็ได้เกิดมาแล้วเราได้เป็นหญิงเป็นเป็นสาว
อ่าดอนขวาง
เข้าสู่วัยวัยชราแก่ชรา รอถึงแก่วันมรณาของชีวิต ในสัจธรรมเป็นวัฏฏะสัจธรรมของชีวิตพระคุณเจ้าท่านก็
อืม
เห็น วัฏฏะสงสาร